นภาษาไทย เกี่ยวกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล Long Range Air to Air Missiles หรือ AAMs รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีล้ำยุคในสงครามทางอากาศ เผยแพร่ปี สองพันยี่สิบห้า โดย ชื่อช่องของคุณ ในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล หรือที่เรียกกันว่า Long Range AAMs ได้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญที่กำหนดผลของการต่อสู้ทางอากาศยุคใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าระบบนำวิถีอัจฉริยะและความสามารถในการโจมตีเป้าหมายจากระยะหลายร้อยกิโลเมตร AAMs กลายเป็นเครื่องมือหลักของกองทัพอากาศทั่วโลก AAMs คืออะไร AAMs หรือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศคือขีปนาวุธที่ถูกยิงจากอากาศยานเพื่อทำลายเป้าหมายที่อยู่บนอากาศ เช่นเครื่องบินรบหรือโดรนโดยแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามระยะทาง เช่นพิสัยใกล้ Short Range พิสัยกลาง Medium Range และพิสัยไกล Long Range ซึ่งในวันนี้เราจะเน้นที่พิสัยไกลเป็นหลัก เทคโนโลยีเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่มีการพัฒนาไปไกลมาก ทั้งในด้านความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการหลบหลีก ระบบนำวิถี เอ ไอ ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการตรวจจับและเปลี่ยนเส้นทางแบบเรียลไทม์ เรดาร์ เอ อี เอส เอ ขนาดจิ๋วเพิ่มประสิทธิภาพในการล็อกเป้าหมายแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เทคโนโลยี Hypervelocity บางรุ่นสามารถทำความเร็วได้ถึงมาคห้าขึ้นไป ระบบป้องกันการรบกวน อี ซี เอ็ม Resistant ทนทานต่อการรบกวนสัญญาณจากศัตรู ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่น่าจับตา AIM สองร้อยหกสิบ JATM ยู เอส เอ รุ่นทดแทน AIM หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM มีพิสัยที่ไกลกว่าและ เอ ไอ ขั้นสูง PL-21 จีน ระบบเรดาร์ Active Radar Seeker พิสัยกว่า สามร้อย กิโลเมตร R สามสิบเจ็ด เอ็ม รัสเซีย ขีปนาวุธความเร็วสูงสำหรับการยิงเป้าหมายระยะไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร Meteor ยุโรปใช้ Ramjet Propulsion สำหรับพลังขับเคลื่อนระยะไกลและแม่นยำสูง แนวโน้มในอนาคต แนวโน้มในอนาคตคือการพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบเซ็นเซอร์และข้อมูลจากแพลตฟอร์มหลากหลาย เช่นดาวเทียม โดรนหรือระบบ เอ ไอ ของเครื่องบินรบทำให้การยิงขีปนาวุธแม่นยำมากยิ่งขึ้น และยังสามารถทำงานร่วมกับระบบอัตโนมัติอื่นๆได้แบบไร้รอยต่อ สรุป ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการรบ แต่เป็นแกนหลักของการออกแบบยุทธศาสตร์ทางอากาศในยุคดิจิทัล ยิ่งประเทศใดมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ก็ยิ่งมีความได้เปรียบในการควบคุมท้องฟ้า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆจากทั่วโลก หากคุณต้องการสคริปต์แบบเสียงบรรยาย หรือจะให้ใส่กราฟิกและ timecode สำหรับวิดีโอด้วย แจ้งได้เลยครับ